ยายกุ้งเลามักอวดบักม่วงเนาะ ก็สิพาไปลักบักม่วงยายกุ้งเนาะ เลาอวดดีนัก อย่าปากเด้อจ้า อย่าปาก ไปกัน
อวดดีนัก เดี๋ยวสิไปลักให้สักเข็ดเลย บ่ต้องให้ได้อวดอีกเนาะ ระยะทางไปบ้านยายกุ้งก็ระยะทางเกือบ 2,000 กิโลเมตรเนาะค่ะ ไปกันค่ะ ว่ามีคนอยู่บ้านบ่เนาะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เซาหาบๆ ไกลหลาย
มีคนอยู่บ่
บ่มี
มาลักบักม่วง
โอ้ ดกอยู่ตัวนี้แหม โอ้ แล้วลักให้เบิดต้นซะให้เข็ดเลย จะได้บ่ต้องมาอวดอีก โอ้ เทิงนี้ก็สิแบบหลายอยู่เนาะ ลักเอาโลดแหล้ว ไผอยากบอกให้อวดเนาะค่ะ บ้านเจ้าของก็มีเด้ แต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ หาลักบ้านเขาเจ้านี่แหล้ว เลิศคัก หน่วยอุปุอิปิพอกำลังส้มเนาะ แงบ อยู่ข้างเทิงดกดกค่ะ นี่เอาต่ำๆ เอา พอกินส้มอยู่เนาะ บ่เอาหลายดอกเนาะ เดี๋ยวยายลาวสิบ่มีสตอรี่เกี่ยวกับต้นบักม่วงต้นนี้อีกเนาะ ฮอดบ้านแล้วจ้า บัดนี้ก็เลยเอามาล้าง แล้วก็สิมาปาดเฮ็ด เห็นเขาเจ้าเฮ็ดบักม่วงทุบแหม เลย อุ๊ย อยากกิน ก็เลยจัดการเนาะค่ะ ค่อยๆ ปาด มีดสองคมก็เสีย ค่อยๆ ปาดเอาเนาะค่ะ แล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าเขาเฮ็ดกันแบบใดเนาะค่ะ จักคือบ่คือดอก ก็มันก็กินได้คือเก่าเนาะค่ะ คนผู้งามเฮ็ดจั่งใดก็งามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เออ ย่องก็ขอ <laughs> ยางหลายๆ ค่ะ เห็นเขาเฮ็ดส้มปากตั้งแต่ตอนที่เขาเจ้าปาดนี่ล่ะ แล้วบัดนี้ พี่น้องว่ามันส้มปากนำบ่คะ ได้แล้วเนาะค่ะ ก็บ่ได้เกลี้ยงเนาะ เขาพาเฮ็ดบ่เกลี้ยง ก็เลยบ่เฮ็ดเกลี้ยงเนาะ บัดนี้ทุบ <laughs> กล้อง <laughs> โอ้ย เอ้า เบิ่งไปแล้วบ่มักดี อะไรแล้วหนึ่ง เขาบ่อยากให้กินเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งใหม่เนาะ อยู่ไกลแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ บัดนี้เขาก็เฮ็ดแบบทุบๆ ทุบๆ จั่งซี้ล่ะ แต่บัดนี้ทุบไปทุบมาคิดในใจ คือบ่ยำเอาวะ เห็นเขาทุบก็เลยอยากทุบคือเขาจั่งซี้นะ อยากลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด บ่ได้ขี้คร้านเด้ บ่ได้ขี้คร้านยำเด้ เห็นเขาทุบนะ แล้วแบบมีความรู้สึกน้ำลายแตก เห็นแล้วแบบน้ำลายแตกมากเลย เมื่อคืนนี้ก็เลย เอ้ย ทุบก่อนนะ ซั้นเด้ เลยลองทุบๆ เบิ่งเนาะค่ะ ก็เลยคิดในใจล่ะ ทำไมฉันบ่สับวะ ซั้นเด้ <laughs> เงิดคัก ไปทุบไปเรื่อยๆเนาะ ทั้งทุบทั้งเหี่ยถิ่มซะอยู่ค่ะ เงิดคัก มันสิมีหน่วยหล่นอีกอยู่เดะนี่ มันบ่มักดีเนาะ <laughs> เงิด เห็นเขาเฮ็ดน้ำลายแตกสวด น้ำลายแตกพักๆๆๆ ของก็ต้องเฮ็ดให้มันแซ่บคือเพิ่น เพิ่นเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้นะคะ เห็นเขาเฮ็ดดอกว่า อยากเฮ็ดเบิ่ง มีคนเห็นคลิปตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เห็นไหม ลงเช้า มันก็บ่ละเอียดเดะ ก็เลยไปทุบอีกจักรอบหนึ่งเนาะค่ะ ทุบใหม่เนาะค่ะ บ่ให้มันขี้ฮ้ายคือหน้าตาเจ้าของเนาะค่ะ อันนี้ทุบแล้วแล้วก็ เราก็ใส่บักพริกเนาะค่ะ พริกผง แล้วก็ข้าวคั่วเนาะค่ะ ข้าวคั่ว แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ ผงนัวนะคะ แล้วก็ต่อไป น้ำตาลค่ะ น้ำตาล 2 ช้อน <laughs> 2 ช้อน น้ำปลาค่ะ อันแล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวเนาะ แล้วมักไผมักมัน บ่มีสูตรตายตัวเนาะ เราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ เราบ่ได้เฮ็ดขาย แล้วก็ปลาร้านะคะ นี้เราก็ต้องคนโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันนะคะ เนื้อมันก็ยังไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่เนาะ ว่า โอ๊ย น้ำลายแตก มีผู้ใดน้ำลายแตกนำบ่นี่ ผู้ใดน้ำลายแตกกด 1 มาเนาะค่ะ ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวสิส่งไปให้เด้อบักม่วง เดี๋ยวสิไปลักมาให้อีก ผู้ใดส้มนำกด 1 มา เดี๋ยวสิส่งบักม่วงไปให้ เดี๋ยวสิพาไปลักอีก ซิมเนาะ ก็ใส่น้ำปลาอีกเนาะ โอ้ เว้าไปนำน้ำลายแตกไปนำเนาะค่ะ เอาจนกว่าสิพอใจ มันสิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ในครัว เดี๋ยวสิพาออกไปข้างนอกเนาะค่ะ ชิมอีกรอบนึงนะ เรียบร้อย แล้วก็มาใส่จานนะคะ จานแล้วก็แบบยั่วๆเนาะ ใครไม่น้ำลายแตก แต่ว่าเราน้ำลายแตกเนาะ อร่อยมาก แล้วเราก็จะมีหนูทดลองให้กินเนาะ <laughs> เขาก็ว่า พอเขาซิมแล้วเขาก็ว่า เอ้ย บ่ถึง ให้มาถ่ายเฮ็ดหยัง เขาว่า ให้เขาซิมเนาะค่ะพี่น้อง มัน เอ๊ะ จักสิมาถ่ายเฮ็ดหยังดอก ว่าซั่นว่า สรุปแล้วเขาบอกว่า บ่ทันได้เด็ด บ่ทันได้เผ็ดเนาะค่ะ ผู้ชายเขากินเผ็ดเนาะค่ะ มากินเองหน้าตาบ่แซ่บแต่ก็แซ่บเด้อ ขอบอก สุดยอดมาก ทั้งส้ม โอ้ย นัวคัก บัดนี้ยายลาวให้ขนมมานำเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายที่ให้ขนมมาพร้อมเนาะ กินเบิดเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายจนว่ามันเบิดจานเนาะค่ะ มันสิคลิปยาวเนาะค่ะ สำหรับภารกิจไปลักบักม่วงบ้านยายกุ้งมาแล้วเนาะค่ะ ก็สำเร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่พี่น้องเข้ามารับชมจนจบเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปแหน่เด้อค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ